แม่จอย แอนด์เดอะแก๊งมาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะชวนมาทำบัวลอยมันม่วงและบัวลอยฟักทองกันค่ะ เริ่มจากนึ่งมันม่วงและก็ฟักทองนะคะ เป็นเวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะบดมันม่วงและฟักทองนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวและน้ำเปล่าค่ะ เรามาเริ่มทำบัวลอยมันม่วงกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากนำมันม่วงที่บดนะคะ ผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ ทยอยใส่น้ำ นวดจนเนียนนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมพักไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาทำบัวลอยฟักทองกันต่อเลยค่ะ นำฟักทองบดนะคะ ผสมแป้งข้าวเหนียว นวดให้เข้ากัน ทยอยใส่น้ำ นวดจนเนียน ปั้นเป็นก้อนกลมพักไว้ก่อนเลยค่ะ เมื่อได้แป้งทั้งสองแบบแล้วนะคะ เราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แม่จอยปั้นเป็นก้อนกลมขนาดประมาณ1เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มต้มบัวลอยกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นำเม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้นะคะ หย่อนลงไปต้มนะคะ สังเกตว่าเม็ดบัวลอยจะต้องลอยขึ้นมาทั้งหมดนะคะ เมื่อบัวลอยลอยขึ้นมาทั้งหมดแล้ว เราจะตักบัวลอยนะคะ ไปแช่ในน้ำเย็น จากนั้นจะตักจากน้ำเย็นนะคะ ลงไปแช่ในน้ำเชื่อมไว้ค่ะ เมื่อเราได้บัวลอยแล้วนะคะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนประกอบง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีน้ำกะทิ น้ำตาลปึก น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ลงในหม้อ คนให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายดีนะคะ ชิมรสชาติ ชอบความหวานประมาณไหน เติมได้เลยนะคะ ใครชอบแบบร้อนๆนะคะ ก็ตักทานได้เลยนะคะ ส่วนใครชอบแบบเย็นๆ ใส่น้ำแข็งได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็เป็นอันว่าบัวลอยมันม่วงและบัวลอยฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ